กราบสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโตแบบนี้กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้พกทุนมาสองร้อยบาทนะครับกับค่ายบาคาร่าเซ็กซี่มีดีที่ dealer เหมือนเดิมนะครับเป็นโต๊ะ บี ห้าหนึ่งสอง นักคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหูกระผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจชอบใจนะครับผมปุ่ม sub ปุ่มไลค์อยู่ใกล้อย่าลืมกดให้กระผมหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆมานะครับห้องนี้เล่นไปได้สักระยะหนึ่งนะฮะเข้าไพ่ตรงนี้มีปิงปองมาสุดแถวแถวหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไพ่ล่าสุดของเราเป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับ หรือเรียกว่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็ได้ถ้าเราไม่นับตรงสองตัวคู่ตรงนี้นะอ่ะมาไม้แรกนะครับลาล่าสุดออกแดงนะฮะถ้าจะเป็นเขาไพ่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองจริงๆเนี่ยนะครับผมตอนนี้เราต้องใส่ไปที่น้ำเงินนะครับประกอบกับนะครับสามเกลือของเราตัวโปร่งนี่ไหลยาวๆเลยแบบเพื่อนๆนะครับเข้าไพ่น่าจะโอเคอยู่นะครับพร้อมกับรถแมพของเราตรงนี้ด้านซ้ายมือสุดเห็นไหมน้ำเงินเรียงกันสี่ตัวเพื่อนๆสวยงามอยู่นะครับเอาเปิดมาตรงนี้เป็นป๊อกเก้าไปก่อนแล้วกันป๊อกแปดให้ชื่นใจหน่อย นึกว่าจะได้เก้าเหยียบแปดเย็ดเคนะครับผมเอาโอเคนะฮะไม้แรกก็กินไปอย่างสวยงามนะครับผมเหมือนเดิมเพื่อนๆนะฮะ รถแบบของเรายังอยู่ที่สีเดิมนะครับน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ นะครับผมอ่ะโอเค นะฮะตานี้ก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับตามคำไพ่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับเนื่องจากสามเกลือของเรายังไม่เปลี่ยนนะครับตอกย้ำความมั่นใจมาตรงตัวทึบตรงนี้ไหลมาแสดงว่าเขาไพ่ไม่เปลี่ยนแน่นอนอ่ะโอเคตอนนี้ใส่ไปที่น้ำเงินไปนะครับออิดไปเพื่อนๆนะครับไม้ดีๆไหมมั่นใจแบบนี้นะครับใครมีเยอะใส่เยอะได้นะตรงนี้สำหรับใครที่เป็นแบบมือใหม่แบบจ๋าๆนะครับยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นบาคาร่ามาก่อนอยากจะเรียนรู้เทคนิคดีๆนะครับผมรวบรวมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรนะเทคนิคนะครับการเดินเงินหรือสูตรการมองเข้าไปต่างๆกลุ่มน้ำเล่นเรามีให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดตรงนี้นะครับนำเล่นมาละสี่รอบนะจ๊ะ อ่ะ เอาชนะห้าต่อสี่อ๋อมันเก้าพอดีไม่ต้องจั่วใช่ไหมการชนะแบบนี้นะครับอ่ะโอเคถ้ามันไม่ชนะแบบห้าต่อสี่อะไรก็ได้ที่รวมกันเป็นเก้านะมันจะไม่จั่วนะครับเพื่อนๆเอา โอเคนะครับผม โอ้เข้าไปสามเกลือตรงนี้ของเรานะครับยังไหลอยู่แบบยาวๆนะฮะเพื่อนๆโอ้โหเพิ่มความมั่นใจมาตรงนี้ด้วยนะตรงไม่ขีดนะครับไหลมาตรงนี้จะเป็นมังกรอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัว ทึบเนี่ยเป็นมังกรไปที่เรียบร้อยแสดงว่าเขายังไม่เปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเค มาตรงนี้สวยนะครับอ่ะจัดไปอย่าให้เสียเพื่อนๆ ใส่ไปที่แดงนะครับตามเขาไพ่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองไป น้ำเงินมีสองแต้มนะครับของเรามีอะไรอื้อหือเจ็ดแต้มนำอยู่นำอยู่ตรงนี้มันจั่วแปดโอ้โหบอดไปเรื่อยเจ็ดเคนะครับใบนี้แปดร้อยบาทนะฮะเพื่อนสวยงามอับรามเท นะครับผมอ่ะ โอเค มาเพื่อนการใช้สูตรนะครับ การมองเขาไพ่หลักเขาไพ่สามเกลือแล้วก็สูตรนะครับ การเล่นบาคาร่ามันสามารถใช้ควบคู่กันได้นะฮะเพื่อนๆอ่ะมาตรงนี้นะครับผมเขาไพ่หนึ่งสองหนึ่งสองตรงนี้มาเป็นสองชุดพอดีพอดีนะครับผมตานี้นะครับผมจะมาลองดูนะฮะเพื่อนๆว่าสูตรมันยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่าหรือผมโมเมหรือมัวนิ่มอันนี้จะเป็นสูตรการมองซ้ายแล้วแทงนะครับคือการที่ดูโรดแมปตรงนี้แถวล่าสุดนะครับถ้าสีไหนน้อยแทงสีนั้นนะครับอ่ะตรงนี้โรดแมปของเราเป็นน้ำเงินสองทายเกมหนึ่งไม่มีแดงเลยนะตอนนี้ผมจะใส่ไปที่แดงนะเพื่อนๆเอาละโอเคเปิดมาตรงนี้เป๊ะสวยนะครับเจ็ดต่อหกนะครับเพื่อนๆยึดขี้กูบอกแล้วไงนะฮะเพื่อนๆสวยมาที่มองซ้ายและแทงนะฮะตรงนี้อ้าวตรงนี้เขาให้เปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนหนึ่งสองหนึ่งสองไม่มาชัวร์อืมในเมื่อเขาให้เปลี่ยนแบบนี้นะครับแน่นอนละถ้าเราใช้สูตรแล้วเขาไพ่มันเปลี่ยนนะครับตรงรถแมปตรงนี้เนี่ยคือใช้สูตรไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆผมจะบอกเลยนะครับอ่ะมาตรงนี้มันจะเป็นยังไงต่อว่าเข้าไพ่เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมสามตัดไม่มาอย่างแน่นอนตานี้ผมขอสวนไปที่น้ำเงินเลยละกันนะฮะเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะครับเพราะไม่อยากเสี่ยงใช้สูตรนะฮะมาดูกันตรงนี้ หนึ่งพัน บาทของเรานะครับอือหือสอง สองแล้วก็อะไรสองแล้วก็อะไรอือเป็นจะเป็นผู้จุ้ยจัวเจ็บเป็นเก้านะครับเก้าต่อหกตรงนี้เพื่อนๆสวยงามอารามแท้เหยียดเคเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเราใช้สูตรแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาไพ่มันมาดีๆแล้วอยู่ดีๆมันเปลี่ยนถ้าใช้สูตรสำเร็จตานั้นตาต่อไปใช้สูตรไม่ได้นะครับผมจะบอกไว้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเอาโอเคนะครับตอนนี้เขาไพ่มาเป็นสองตัดนะฮะเอาช้าช้าอีกยังไม่ทำอะไรอีกโอ้โหก็ฝากช่องไว้นิดหน่อยนะครับช่องผมมี สอง วี นะเพื่อนๆมี วี หนึ่ง วี สอง นะขอบตัวบาคาร่านะครับผมอ่ะมาตรงนี้เพื่อนๆก็ตามเขาไปสองตัดไปนะครับผมเนื่องจากสามเกลือตรงนี้นะครับไหลมาสองจุดนะตัวโป่งตัวทึบไม่ขีดสองจุดมันเลยแสดงว่าเขาไพ่ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับใส่ไปที่ หนึ่งพัน บาทตรงนี้ที่น้ำเงินนะครับเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนนี่ซวยหม่ำเลยนะ <laughs> อ่ะมาดูกันนะครับเพื่อนๆเปิดมาเอาดีๆนะใบแรกนะแต่น้องคนนี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆแบบโคตรชอบหน้าแบบหน้าดุๆร้ายๆหน่อยนะครับ <laughs> น่ารักเปิดมาตัวนี้สี่แต้มมันจัวอะไรโอ้โหมันสามแต้มสวยงามนะครับโอ้โหเชี่ยเปลี่ยนพ่อมึงอะ เหวออุ้ย ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูเสียไปพันหนึ่งนะครับผมแต่น้องคนนี้สวยทะลุแมส นะเพื่อนๆเดี๋ยวมารอเปลี่ยน dealer สักแป๊บหนึ่งนะครับแต่น้องคนที่มาใหม่นี่สวยทะลุแมสบอกเลยนะครับกูดูจากสันดั้งตรงนี้นี่ น่าจะ work นะฮะ อ่ะนะครับใครที่สนใจนะครับมือใหม่จ๋าถ้ายังไม่รู้เขาไพ่นะครับก็มีกลุ่มนำเล่นให้ได้นะครับก็ไปนำเล่นไปตามเล่นกันได้นะครับนะก็นำเล่นวันละสี่รอบนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้น นะครับผมถ้ายังไม่ชัวร์เรื่องเขาไพ่ก็จะไปเสี่ยงเล่นเองนะครับโอ้โหกูบอกแล้วสวยทะลุแมสเพื่อนๆโอ้ยสายตากูเฉียบคมปะดังนี่พุ่งมาตั้งแต่ยโส นะครับผมลามมาที่ร้อยเอ็ดนะครับไปสิ้นสุดที่กรุงเทพมหานคร นะ <laughs> เอ้ามาตรงนี้นะครับน้องเขาตอกบัตรเสร็จแล้วเอ้ามาตรงนี้เพื่อนๆนะครับ มาดูกันเขาไพ่เปลี่ยนตรงนี้แล้วแสดงว่าเราจะลองกลับมาใช้สูตรได้นะครับแต่เขาไพ่หลักของเราตรงนี้เป็นปิงปองนะฮะเพื่อนๆเป็นแดงน้ำเป็นน้ำเงินแล้วก็มาแดงนะครับสลับเป็นปิงปองเรียบร้อยนะครับประกอบกับถ้าใช้สูตรนะครับตรงนี้ใช้สูตรดีไหมว่ากูว่ากูเอาแม่งแค่แบบ เอาปิงปองก็พอแล้วกูไม่ใช้แม่มึงหรอกนะครับผมนะอ่ะก็ในเมื่อนะครับเขาไพ่มาเป็นปิงปองแบบนี้ก็ตามปิงปองไปนะครับเพื่อนๆอย่าไปเสี่ยงใช้สูตรนะฮะเอาเปิดมาตรงนี้อือสามแต้มชิบหายคิดผิดปะวะเนี่ยคิดผิดปะวะเนี่ย กูคิดผิดปะวะเนี่ยโอ้โห เปิดมาตรงนี้อือหือแปดหลังเย็ดเคนะครับผมสวย จัดๆนะฮะเพื่อนโอเคนะครับพอแล้วดีกว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคำถามวันนี้นะครับดาบ lightsaber ของลุคสกายวอล์กเกอร์เล่มแรกสีอะไรนะครับใครตอบถูกคนแรกนะครับรับรางวัลไปเลยอีกห้ารางวัลผมจะสุ่มแจกนะครับกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโตแบบนี้กันอีกเช่นเคยในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
पैसा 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 सारी और पैसा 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 सारी और पैसा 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 सारी और पैसा।